นี่นะคือปลาลูกแร่ เอายายทำนะ คั่วล่ะ
คั่ว กันไหวอันเด็กมันโกะดำจ้ะ คั่วแต่ตัวเอง
ยายคั่ว
คั่วกวนไปกวนมาพันนี้พอล่ามไปกัน ที่ตักออกนี่ เอา
อ๋อ
คั่ว คั่วคั่วทั้งคั่วแต่นี้ มันจะก็จะนี่เป็นของใช้ แต่แม่เนี่ยก็ตักเลยแกทุกปีตู้เลยก็ตัก
เหรอ
เออ
ไม่ต้องล้างเหรอ
ว่า อย่างมันนวด อาตุ เรายับเลยมันบนล่างตรงมันบาง มันดำมันไม้อยู่ที่ชุดนี้
ดำแล้ว
เรื่อง
ดำแล้ว
อะไร
ดำแล้ว
กินเลย
ดำแล้ว มาแล้ว
กินเลย อืมนั่นแหละเดี๋ยวโต๊ะป๊อก
ไข่เค็ม ดูว่าหั่นเท่าไหร่ได้ ประมาณนี้นะ หั่นสาม แบ่งครึ่ง โอเค แบบสามฟอง อันนี้ทำน้ำยำนะคะ เตรียมไว้ทั้งยำไข่เค็มแล้วก็ยำผักกาดดองนะ ใช้เยอะหน่อย เพราะว่าทำสองอย่างนะ อันนี้น้ำมะนาว น้ำปลานิดเดียวนะ เพราะว่ามันเค็มอยู่แล้วนะ ไข่เค็มกับ ผักกาดดองเค็มอยู่แล้ว ใส่น้ำตาล มีความเปรี้ยวกับหวาน โอเค เปรี้ยวเค็มจากอนนท์ อันนี้ผักกาดดองเค็มนะคะ มีอยู่สองแบบนะ แบบเนี่ยฉลากสีฟ้ากับสีเขียว เขียนว่าเค็มเหมือนกัน ก็ไม่ค่อยได้กินอะนะ เนี่ย นี่ก็เค็ม ก็ไม่ค่อยได้กินก็เลยลองซื้อมาทำดู ดูว่าต่างกันยังไงนะ เอาสีเขียว เขาหั่นมาแล้ว เดี๋ยวหั่นอีก นี่คือ สีเขียว ส่วนนี้คือสีฟ้า มันจะเป็นใจ นะ อ่ะเดี๋ยวชิมกันว่าเป็นยังไง ชิมอันนี้ สีเขียว เค็มน้ำมันมาก เอาไปชิมอันนี้ นี่ของสีฟ้านะ อันนี้เค็มมากกว่าอันเนี้ย รู้สึกว่าไม่ต่าง คืออันเนี้ย สีฟ้ามันจะมีใจอยู่ใช่ไหมแต่ไอ้สี เขียวเนี่ย มันก็คือเป็นท่อนๆเล็กๆ ก็คือน้ำยำ นี่คือ ผักกาดดองหั่นแล้วก็ขึ้นช่าย ได้ละ
อืม
ไง
ไม่เป็นได้
ได้เหรอ
อืม
ชิมมันนู้นด้วยสิยำมันนู้น
ย้ายขึ้นดำ
แต่
อืม